ขวานะคะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา นี่ไง
เลี้ยวขวา
โอ้ มีเรือด้วย
โอ้ รถเพียบ
มีเรือ คนมาเที่ยวเพียบเลยอะ
เรือชาวประมงนะ
มีลานจอดที่หนึ่ง
มีลานจอด
ที่หนึ่งจอดไหนอะ
ไม่เห็นมีเลย
ไปเลย
ตรงไปยาว
เลี้ยวซ้าย
ๆเลี้ยวซ้าย
นี่ไงทุ่งโปงทอง
ทุ่งโป่งทองเราจะไปนั่งเรือ
โอเค เราจะไปนั่งเรือกัน
ดูคลิปใครนะ โอ้ซาเล้งขี่กันบานหมด
ใครที่ไม่มีรถมาก็มาซาเล้งนะคะ
จอดรถ
20 บาท
อะไรน่ากลัวยังว่าลานจอดรถน่าเสียตังค์ยังวะ
เสียก็เสีย
ไม่ร้านกาแฟ
มีร้านอาหาร
เจี๊ยบ
ร้านผู้ใหญ่เจี๊ยบ เรือนตายาย
เมื่อก่อนไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
เนี่ยมีขนมจีนน้ำยาปู
นะแล้วเรามาไม่มีอะไรนะ
เราจะไป
ตอนนั้นเรามายังไม่ค่อยมีอะไรเลย
กี่บาทวะน่ะ20 บาท
ไปข้างในหรือเปล่า
นะ
เดินไหวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
420 บาท
จอดในวะเนี่ย
เออเดี๋ยวก็ต้องนั่งรถมันไปอีก
ข้างในวะ
งงอ่ะ งง
มีรถปะ
ไม่มีไม่มี
เขาให้ชม
เพราะว่าถ้าจอดตรงนี้ถ้าไม่นั่งรถมันก็เดินไกลอีกเหมือนเดิม
จะไปเจอกันตอนที่นั่งเรือ
โอเค ไป อ๋อ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
หรือว่าจอดตรงนี้
ครับ
อ๋อ เท่าไหร่คะ
20ครับ
มีปะมีเศษปะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวเดินไปไงเดี๋ยวนั่งรถไป
เดี๋ยวนั่งสามล้อคนละ5 บาทเข้าไป
อ๋อโอเค
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เข้าไปเลยครับ
เอาบัตรมาดิ มอเตอร์ไซค์คน5 บาท
นั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปคนละ5 บาท
เฮ้ย มีลม
จอดรถ20 บาท
โอ้
จอดข้างใน
โอ้ยแล้ว
ขอโทษครับ จอดรถเดี๋ยวเราจะไปนั่งสามล้อกันป้าเข้ามาข้างในก็จะมีของขายเพียบเลย จะมีลูกชิ้นน้ำนะค่านั่งเรือคนละ50 บาท ก็มีทางเข้า บรรยากาศป่าโกงกาง
เฮ้ยมา เย็นเว้ย
โอ้บรรยากาศเย็นอ่ะ
เอาโทรศัพท์ไม่ถ่ายให้พอถ่ายแม่ไหม
เดี๋ยวจะไปทุ่งโปงทองแล้วก็จะไปขึ้นเรือนะคะ ถึงแล้วนะคะศาลเจ้าใครจะมานั่งเรือข้างในก็ได้คนละ50 บาทเหมือนกันนะคะ
โอ้
ตรงศาลเจ้า
เรือผ่านได้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ฮะ
แวะมาไหว้ศาลแล้วก็นั่งเรือไปชมธรรมชาติประมาณ 3 กิโล
ฟ้าเรือมันผ่านได้ไหมตรงเนี้ย ผ่านไปตรงเนี้ย
ไปกันเลย
เลย
นั่งเรือ
แม่
คนละ 50
ปลาปากดาบ
ถ่ายวิดีโอเลย
บาทเด็กฟรีค่ะ
ปลาปลาดาบ
สี่ห้าคนนี่คิดว่า
ปลามันเป็นดาบ
คนละ 50คนละ50ครับเด็กฟรีป่ะ
ของเรา
เด็กแคมป์ลำนี้พี่เอานี้ครับเจ๊ขึ้นไป
โอ้เรือ จะ
เฮ้ย
ป้าขึ้นก่อน ไปเลย
จะไปหนู
ไปใคร ไปยะ
ต่อไปใส่เลยโอ้
เรานั่งหัวเรือนะ
นั่งเรือนะครับ
ปลาลออูปูปู ปูไต่กำแพง
มานั่งถ่ายรูปกับฟ้ามา ไปแล้ว
วางมือ
โอ้บรรยากาศรอบๆนะคะ รอดูนะจะมีนกมีค้างคาวให้เราดูไหมเอ่ย บรรยากาศ ไม่ร้อนนะคะแดดไม่ค่อยมีนะคะวันนี้บรรยากาศดีมาก
ฟ้ามันจะมีถ้ำเหรอ
มันจะมีค้างคาวนะคะฟ้ามาครั้งที่แล้วมันจะมีค้างคาว โอ้ดูนกดูนกดูนกโอ้ โคตรธรรมชาติเลย
เอาอะไรไง
มีเรือเขากำลังกลับนะคะ จากตรงที่ศาลเจ้ามาก็ประมาณ3 กิโลนะคะ ก็จะเป็นออกไปแล้วก็จะเป็นเหมือนมีทะเล
มันดีมากเลย
ใช่มันดีมากเลยใช่ไหม
แต่ว่าเห็นค้างคาวมันจะไม่ดี
บรรยากาศมันดีมากเลยใช่ไหม
ถ้าเจอค้างคาวจะไม่ดีเลย
เออชอบไหมคะ
ชอบ
อ๋อแล้วครั้งหน้ามาอีกไหมคะ
ฮะ
ครั้งหน้ามาอีกไหมคะ
มา
โอเค กำลังจะออกทะเลนะคะทุกคนใกล้แล้ว โอ้ ดูเรือเขาดิดูเรือเขาดิโห ดูเรือเขาดูเรือเขาโอ
เดี๋ยวหนูไป้นั่งกับซอแอร์บอลแทนก่อนนะ
โอเค โอ้มีอะไรเนี่ย ธรรมชาติสุดๆนะคะ
เรื่องร้อย
เขาเลี้ยงหอย
นั่นมาปลูกนั่นแหละ
โอ้ ก็จะเลี้ยวไปทางนี้ก็จะออกทะเลนะคะ ออกไปก็จะเป็นทะเล คือคนละ50 บาทคือคุ้มมากนะคะสองคนขึ้นไปคนละ50 บาท เด็กก็ฟรีนะคะ
บอกเนเน่า
โอ้
น่ะเกาะต้นไม้เลย ปากยาวเลย
บรรยากาศนะคะ
เนี่ย
เจเห็นนกอ่ะ ไหนอ่ะเจ
นี่บ้านใครพี่
อันนี้เป็นบ้านเก่า100 ปีครับ
เก่า100 ปี
อันนี้เป็นบ้านเก่า100 ปีนะคะพี่เขาบอก
ให้ดูข้างคาวแม่ไก่มองเลยหลังคาบ้านหลังด้านในนะครับมองไปบน
จะมีค้างคาว
ไม้ คาแม่ไก่
อ๋อนู่นไง
อุ้ยมีอย่างเยอะเลย
ดำมาเจอทั้งเท้า
โอ้ค้างคาวนะคะ จะซูมให้ดูนะคะ
หยอดไม้อยู่หลังบ้าน
โอ้เยอะมากนะคะ
เออ
โอ้ทั้งขาวเต็มเลย
โอ้
ข้างคาวเพียบเลยครับ
มีเยอะมากอ่ะ
ก็เห็น
ตรงต้นไม้อ่ะ
บ้านเก่า100 ปีครับผม
พี่เขาบอกเป็นบ้านเก่า 100 ปีนะคะ
นี่ค้างคาวอยู่หน้า ค้างคาวไม่ไก่
โอ้ มีน้ำนะคะบรรยากาศรอบๆมีค้างคาว
บางอย่าง100 ปี
โอ้
ดูไว้ หายไปแล้ว
ไม่มีไฟ
เจ้าของบ้านไม่อยู่ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้นะคะ เจ้าของบ้านย้ายออกไปหมดแล้วก็จะมีค้างคาวมาอยู่
ดูนะเห็นมาเอา
ไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ บ้านหลังนี้
ค้างคาวไม่ไกล
บ้าน100 ปี บ้านเก่า
ก็ตัวใหญ่
ค้างคาวเยอะมากค่ะ
ตัวใหญ่เหมือนแม่ไก่ไง
เออ
ตัวใหญ่มาก ไปกันต่อเลยนะคะไปชม ประชาก็จะเสียงดังนิดนึงได้ยินเสียงเรือนะคะ
ด้านขวานี่จะด้านซ้ายนี่จะเป็นหอยนางรมครับแต่ตอนนี้มองไหนครับ
นะพี่เลี้ยงหอยนางรม
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงหอยนางรมนะคะ พี่เขาบอกคนขับเรือจะเป็น เลี้ยงหอยนางรมตลอดแนวเลยนะคะ
น้ำท่วมหมดแล้ว นี่มีนะครับ อ๋อมีนี่แต่มีด้านล่างครับ
เลี้ยงหอยนางรมนะคะมันจะเป็น เสาเหมือนตะแกรงนะคะ ออกไปก็จะเป็นทะเลแล้วนะคะ
อ๋อยังแขวนเลยน่ะ หอยนางรม
เลี้ยงหอยนางรมตลอดแนวเลยนะคะ ด้านซ้ายขวาก็จะมีนะคะเป็นเลี้ยงหอยนางรม ออกไปก็จะเป็นทะเล
นะ
เป็นทะเลแล้วนะคะทุกคน ลมเย็นมาก บรรยากาศรอบๆนะคะ
เย็นครับ ออกไปแล้วนะครับ ดูเขาทำไมกันไหม
จะมีกั้น
สวยนี่มีกันไฟ
ตลอดแนวนะคะเป็นกั้นไม้นะคะ เป็นไม้ไผ่กั้นตลอดแนวนะคะ ข้างนอก
เออ
บรรยากาศรอบๆนะคะ
กินเป็นเหรอ แล้วเฮ้ยคนไทยไม่ได้ คนกำลังตั้ง น้ำหมดเลย ร้อยเดียว
แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่
น้ำยังไหล
บรรยากาศดีค่ะ
น้ำไม่ผ่าน
มาครั้งที่แล้วน้ำจะใสและเป็นสีฟ้าสวยมากนะคะ แต่ว่ามาวันนี้
ไม่ออกแม่
น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะคะ บรรยากาศรอบๆ
โอ้โหดูนะไม่กลัวเลย
พี่ก็บอกว่าตรงนี้จะตอนเช้าตอนเย็นจะเป็นหาดทรายนะคะ น้ำลง แล้วก็มองไปตรงนี้ก็จะเห็นค้างคาวเหมือนกันนะคะ
อยู่แล้ว
บริเวณรอบๆแนวกั้นคลื่นนะคะ น่าจะเป็นหาดทราย
หาดทราย
ที่บอกน้ำตื้นมาก ถึงแค่หัวเข่าเองนะคะ น้ำบริเวณตรงแถวแถวนี้นะคะ
เรียกหอย
ตรงนี้ก็ปลูกนะคะ แต่ว่ามันตายไปเยอะเพราะว่าน้ำมันแรง
นู่นน่ะค้างคาว ไหนอ่ะ
นู่นเห็นไหมค้างคาว
นู่นยังได้ไปมา
เยอะมาก เปลือกหอยอ่ะ
เมื่อก่อนข้างในเป็นของบ่อปลา แต่ตอนนี้เขาข้างในเขาไม่ได้ทำแล้วก็เลย ทาง
เมื่อกี้หลวงมาแล้วนะ
ตอนนี้เขา โดน เป็นพื้นที่หมดแล้วข้างใน
ตอนเรือจะสวนมานะ มันจะแบบเป็นคลื่นวิบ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 ดูน้ำจะกระเด็นใส่ไหมนะ โอ้ แล้วหลบแล้ว มาแล้ว ดูคลื่นดูคลื่น ชอบไหม เนี่ยมันเป็นคลื่นเนี่ย
ไปเดินไป
มันยุบยวบอ่ะ บอกก่อนกลับแล้ว
กลับแล้ว
มันไป เรามาอยู่ที่กัน
อันนี้มันสั่นมากเลยอะ
ที่ติดข้าว
มันตายอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ไฟไหม้
เดี๋ยวมันก็ฟื้นนะ
พี่บอกเดี๋ยวมันก็ฟื้น
เข้าจากคอขึ้นไปข้างบน
จะเปลือกหอย
เปลือกหอย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อนั้นไปดูกันเลย ไป อ๋อ ตกปูม้า
กิโลเท่าไหร่
ปลา
200
โลละ200
ไม่
โอ้
อยู่วันวันได้งี้เลยเนี่ย
อย่างเยอะเลยอะ
โอ้ย
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ ออกไป